สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี นะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับผม ช่องอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัวนะครับผม วันนี้จะมา ยามลอบนะครับ กู้ลอบใส่ทิ้งไว้นะครับผม ไม่รู้ว่าอู้ยดูปลาขึ้น ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่า อ่ะพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ้ง พาไปชม สิหมานบ่หมานไม่รู้นะครับ <laughs> อ่ะพี่น้อง ลอบผมอยู่ตรงไหน โอ้โหนู่นเตะลอบเลย พี่น้องโอ้ มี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 ตัว นู่นนู่น นู่น สามสี่ตัว โอ้พี่น้อง นี่ครับผม สามสี่ตัวนะครับ พอได้พอได้ อืม พี่น้อง สุดยอด พอได้ลุ้นนะครับผม นะ สีแต้ม นี่เป็นลอบกลมนะครับ ใครสนใจลอบก็สั่งได้เด้อนะครับไซส์นี้ก็ลูกละสองพันมารับเอง ราคาจริงๆนะครับสองพัน ต้นทุนหมดไป พันกว่าบาทแล้วครับผม อุ้ย ไข่เต็มปากเลย ปลาขึ้นมา หาหลุมวางไข่ หลังนี้ โอ้ สีเต็ม นะ สีเต็มครับผม มันมัน ฝากกดติดตามนะครับผม ให้กำลังใจนะครับช่องอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาเบอร์บริษัทตัวด้วยนะครับหมานสีเต็มนะครับผมเจอกันใหม่เด้อสวัสดีครับ